ยินดีต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนซื้อนะครับ คลิปที่จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมรู้จักตัวเกมก่อนที่เกมจะวางจำหน่ายนั่นเอง สำหรับ Daysgone นะครับ เป็นเกมแนว Open World Action Adventure Survival Horror Video Game ชื่อโคตรยาว แปลเป็นภาษาไทยนะครับก็คือเกมสุดน่ากลัวห่วงเอาตัวรอดในโลกกว้างแบบแอคชั่นผจญภัย เกมนี้นะฮะได้รับแรงบันดาลใจมาจากซีรีส์เรื่อง The Walking Dead แล้วก็ Son of Anarchy นั่นเองนะครับ เปิดตัวครั้งแรกในงาน E3 ปี 2016 เรื่องราวในเกมนี้จะกล่าวถึง 2 ปีนะครับ หลังจากที่โลกล่มสลายเพราะโดนไวรัสระบาด ผู้คนนะครับทั่วโลกตายไปกว่าครึ่งโลก เหล่าผู้ที่ยังเหลือรอดนะครับ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันเนี่ยต่างก็ต้องดิ้นรนต่อสู้ ในโลกที่บ้านเมืองไร้ขื่อแปและเต็มไปด้วยฝูงซอมบี้นั่นเอง ตัวเอกของเรานะครับจะมีชื่อว่าดีคอนจอนซึ่งเป็นอดีตทหารแล้วก็เป็นอดีตสมาชิกแก๊งซิ่งมอเตอร์ไซค์ ที่ผันตัวเองมาเป็นนักล่าฆ่าหัว ซึ่งเขาเนี่ยจะมีมอเตอร์ไซค์คู่ใจที่ชื่อว่าดิปสเตอร์นะครับ เกมนี้ใช้กราฟิก Unreal Engine 4 และมีระบบที่เรียกว่า HDR ซึ่งก็คือระบบที่จะปรับความสว่างของภาพให้สมดุลและสวยงามนั่นเอง สภาพแวดล้อมในเกมนี้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้หลายสภาวะไม่ว่าจะเป็นทั้งแดดจ้า ฝนตก หมอกลง การแสดงสีหน้าท่าทางของตัวละครทำออกมาได้สมจริงมากๆ นี่ก็คือจุดเด่นของเกมนี้เลยฮะ อย่างแรกก็คือเรื่องของกราฟิกนั่นเอง ซึ่งในบน PS4 รุ่น Pro นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นแบบ 1080p แล้วไม่ล็อก frame rate หรือแบบ 4K แต่มันจะล็อก frame rate ไว้แค่ 30 fps พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดใครมีรุ่น Pro สามารถเลือกได้ว่าจะเน้น gameplay โดยไปลดกราฟิกเหลือแค่ 1080 หรือจะเล่นแบบดื่มด่ำกราฟิกไปเลยแบบ 4K แต่ frame rate จะโดนล็อกไว้ที่ 30 นะครับ ศัตรูของเกมนี้นะครับจะมีทั้งมนุษย์แก๊งต่างๆ แล้วก็สัตว์ป่าอย่างพวกหมาป่าหรือหมีกริซลี่ และศัตรูตัวเอกเลยนั่นก็คือซอมบี้นั่นเองครับ ซึ่งซอมบี้ในเกมนี้จะเรียกว่า Freaker นะครับ คอนเซปต์จะคล้ายกับ World War Z เลย นั่นก็คือ4คูณ100นะครับ ออกมาล่าเป็นฝูงนะ แต่ Freaker เกมนี้นะครับจะมีหลายประเภท สัตว์ป่าบางตัวเนี่ยก็เป็น Freaker ด้วยเช่นกัน เพราะว่ามันติดเชื้อไวรัสมานั่นเองนะครับ ส่วน Freaker ที่เป็นมนุษย์เนี่ย จะมีวิถีชีวิตแบบมนุษย์เลย นั่นก็คือต้องกิน ต้องนอน และออกหาอาหาร ส่วนใหญ่แล้วนะครับ Freaker เนี่ยกลางวันนะ มันจะเอื่อยเฉื่อย แต่กลางคืนเนี่ยมันจะตาใสๆนะฮะ อาจจะเหมือนวิถีชีวิตใครได้หลายคนตอนนี้ ซึ่งไอ้พวก Freaker เนี่ยมันจะมีประสาทสัมผัสที่ไวต่อแสงหรือเสียงนะครับ และมันจะเก่งขึ้นเมื่อสภาพอากาศเนี่ยเย็นลง อย่างเช่น ฝนตกหรือว่าหมอกลง ในบางจุดของแผนที่เนี่ยอาจมีฝูง Freaker รวมตัวกันนับเป็นร้อยเลยนะครับ แน่นอนว่าการรับมือกับพวก Freaker พวกนี้ เราคงไม่สามารถสาดกระสุนที่มีอยู่อย่างจำกัดได้อย่างเดียวนะครับ บางครั้งเราอาจต้องเล่นแบบลอบเร้น เพราะว่าตัวเอกของเราเนี่ยสามารถ tag ศัตรูเพื่อ stealth kill ได้นะครับ หรือจะเอามีดไล่เสียบเอาไม้ไล่ตีก็ได้ นอกจากนั้นนะครับเรายังใช้ไอ้พวกสภาพแวดล้อมตามฉากต่างๆเนี่ยช่วยในการฆ่ามันได้ด้วย อย่างเช่น การตัดเชือกให้กองไม้หล่นทับ หรือการระเบิดถังแก๊สนั่นเอง แต่ถ้าหากซาดิสกว่านั้นนะครับเราอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปล่อไอ้ฝูง Flicker เนี่ยแล้วลากมันไปที่ฐานศัตรูที่เป็นมนุษย์นะครับให้มันฆ่ากันเองก็ได้เหมือนกัน ตัวเกมนี้นะครับจะเป็นแบบ Open World ก็คือโลกกว้างเลยนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะได้ตะลุยไปในรัฐที่ชื่อว่าโอเรกอนของอเมริกา ซึ่งมีความหลากหลายของพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นป่าภูเขาแม่น้ำทะเลสาบ แต่ในของจริงเนี่ยมันมียันทะเลทรายเลยนะครับ แต่ไม่รู้ตัวเกมมันจะใส่มาให้ได้มากแค่ไหน และด้วยความกว้างใหญ่ของมันนี่เองครับ เลยทำให้มีทั้ง quest หลักแล้วก็ quest เสริมนะตามสไตล์ของเกม Open World ทำให้เราเนี่ยสนุกไปกับการหาของจำพวกกระสุน ยา หรือว่าของสำหรับ craft อาวุธใหม่ๆนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเกมเนี่ยจะมีพื้นที่ใหญ่มาก แต่ถ้านะครับเราฆ่าซอมบี้ไอจุดที่เรียกว่า safe house ได้เนี่ยเราก็สามารถเปิด fast travel ได้เหมือนกัน และยังสามารถใช้ safe house เนี่ยเป็นจุดพักผ่อนยามกลางคืน เพื่อหลบเลี่ยงการปะทะซอมบี้ก็ได้ และไอตรงจุดที่เรียกว่า safe house เนี่ยยังมีจุดให้ซื้อของแล้วก็ขายของได้ด้วยนะครับ ระบบอาวุธในเกมนี้นะครับจะเน้นไปทางสมจริง คือไม่มีการช่วยเล็งยิงแบบ auto นะครับ อาวุธในเกมนี้มีหลากหลายประเภทมาก ไม่ว่าจะเป็น Assault Rifle Shotgun Sniper Rifle Crossbow หรือกระทั่งปืน SMG และเรายังสามารถ craft เพื่อเพิ่มความสามารถให้กับมันได้ด้วย ไอเทมจำพวกขว้างอย่างเช่นระเบิด เราสามารถหาของมา craft ได้ รวมไปถึงพวกยาด้วยนะครับ ก็ craft ได้เช่นกัน ส่วนเจ้ามอเตอร์ไซค์คู่ใจของดีออนนะครับที่ชื่อว่า Drifter เนี่ยเราสามารถอัปเกรดมันได้หลายส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็นขนาดถังน้ำมัน การเลี้ยว ความเร็ว การยึดเกาะถนน แต่งลาย หรือว่าติดไนตรัส และที่สำคัญนะครับไอ้มอเตอร์ไซค์คันนี้มันใช้น้ำมันในการขับเคลื่อน ฉะนั้นผู้เล่นเนี่ยขับไปก็ต้องคอยระวังน้ำมันหมดไป รวมไปถึงต้องคอยหาน้ำมันมาเติมให้กับมันด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยถูกโจมตีมากๆ มันก็มีพังเหมือนกัน ของซ่อมก็จำเป็นเช่นกันนะครับ มอเตอร์ไซค์เกมนี้ไม่ใช่แค่เราจะขับขี่มันได้อย่างเดียว เรายังสามารถฝากสัมภาระทิ้งไว้ในรถได้ ก็คล้ายๆกับระบบม้าในเกม Red Dead Redemption 2 นั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านเนื้อเรื่องครับ เกมนี้ต้องบอกเลยว่าจัดเต็มจุใจแน่นอน เพราะว่า cutscene บางช่วงของเนื้อเรื่องเนี่ยยาวมาก เรียกเลยว่าเสพกันไปเพลินๆเลยนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องเกมนี้นะฮะจะไม่ได้เน้นเรื่องภารกิจกู้โลก แต่จะเน้นไปที่ความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับ ซึ่งจะดึงดูดให้ผู้เล่นเนี่ยอยากรู้ว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป เฉพาะเนื้อเรื่องอย่างเดียวของเกมนี้นะครับ จะมีความยาวประมาณ 30 ชั่วโมง และเฉพาะ cutscene อย่างเดียวนะครับ มีความยาวประมาณ 6 ชั่วโมง และที่ผมได้ยินมานะครับ การตัดสินใจของผู้เล่นเกมนี้เนี่ยมีผลต่อเนื้อเรื่องครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะว่าในเกมเนี่ยเหมือนกับจะมี choice ให้เราเลือกตอบอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ แต่เขาบอกว่ามันมีผลกับเนื้อเรื่องนะครับ ส่วนปัญหาที่น่าห่วงของเกมนี้นะครับ ซึ่งมีมาตั้งแต่ beta test ครั้งแรก และทำให้เกมต้องเลื่อนวางจำหน่ายนะครับ นั่นก็คือการบังคับตัวละครที่ยังไม่ไหลลื่น แล้วก็อาวุธเนี่ยยังยิงยากเกินไป บางจุดเนี่ย frame rate ตกนะครับเวลาซอมบี้แห่กันมาเยอะๆ ก็ต้องมาดูกันว่าตอนเกมวางจำหน่ายจริงแล้วเนี่ยมันปรับปรุงให้ดีขึ้นแค่ไหนนะครับ อันนี้คือจุดที่น่าห่วงเฉยๆนะครับทีนี้เรามาฟังกำหนดการวางจำหน่ายกันดีกว่าครับ เกมนี้นะฮะจะมีกำหนดการวางจำหน่ายในวันที่ 26 เมษายน ปี 2019 เฉพาะบนเครื่อง PS4 เท่านั้น สาวก PC ก็ต้องขอเสียใจด้วยนะครับ ราคา Standard Edition หรือว่าแบบธรรมดานะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,890 บาท แบบที่ 2 คือ Deluxe Edition ไอแบบที่จะได้ของแถมพิเศษเยอะกว่าเนี่ยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 2,390 บาท ส่วนแบบสุดท้ายนะครับ ที่จะมีแบบของสะสมนอกจอด้วย ไอที่เรียกว่า Collector Edition เนี่ย ราคาอยู่ที่ 139.99 เหรียญ หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 4,000 กว่าบาท ซึ่งเราต้องสั่งนำเข้า แต่ไม่แน่นะฮะ ตอนนี้บางร้านบางช็อปอาจจะมีแล้วก็ได้ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ ส่วนใครที่ตัดสินใจจะซื้อเกมนี้อยู่แล้ว ผมแนะนำว่าให้ซื้อตอนนี้เลย ก่อนเกมจะวางขายนะครับ เพราะว่าในราคาเท่ากัน แต่ถ้าเกิดเราสั่งซื้อก่อนไอ้ช่วงที่เรียกว่า pre-order เนี่ย เราจะได้รับไอเทมโบนัสหลายอย่าง อย่างเช่น อาวุธ crossbow ซึ่งเราจะได้มาเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปรอปลดล็อกในเกม ยังไม่นับรวมไปถึงของแต่งมอเตอร์ไซค์ต่างๆด้วยนะครับ และนี่นะฮะก็คือทั้งหมดข้อมูลของเกม Daysgone ครับ เกมดีที่น่าจับตามองในช่วงเดือนเมษายนนี้ ถึงแม้เกมนี้นะครับผมจะไม่ได้เล่นแบบเนื้อเรื่องเป็นตอนๆเหมือนเมื่อก่อนนะฮะ แต่สัญญาว่าจะมีคลิปดีๆที่น่าสนใจของเกมนี้มาฝากเรื่อยๆแน่นอนครับ เอาไว้ไงก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ แล้วพบกัน สวัสดีครับ บายครับ